ตัวเดียวกัน
แต่ว่าอยากให้ทำเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพราะว่าคลิปที่เราเตรียมมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรเงี้ยถ้าตอนถ่ายอะไรเงี้ยก็ถ่ายแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาด้วยเวลามันแบบ merge กันไปมันจะได้แบบเหมือนเหมือนกัน
ตอนนี้กำลังฝึกเรียน ตัดต่อวิดีโออยู่นะคะ เราไม่เรียนเพราะว่าเราเก่งแล้ว
สวยค่ะ
อะไรเงี้ย สงสัยให้ถามพลอยฝน
เราสองคนเลยฝาแฝดกัน
ใช่ เราไม่เรียนค่ะ เพราะว่าเราเก่ง
สวยที่สุด
มีอะไรถามพลอยฝนเนาะ
อ๋ออยากให้เป็นจัตุรัสใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่แรงมาก กล้าโชว์ก่อนละ
นะตั้งใจเรียนก่อนนะ
แต่ทีนี้
บอกเลยนะเดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้นะ
ถ้าของตรงนี้มันจะดูงงๆนะครับ
อันนี้คือแบบเป็นแค่การรวมคลิปแต่มันก็จะมีแบบลูกเล่นอื่นซึ่งน้องสามารถไปลองเล่นดูเองได้มันจะมีแบบว่าก่อน
ใช่แค่รวมทีม
edit เนาะมันจะมีแบบ
มันจะมี
edit นี่คือเป็นรวมรวมคลิปแต่มันจะมีแบบอันอื่นมันคือทำ
ตอนนี้ไม่ตั้งใจเรียนเลย
เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ใหม่บ้างจะตัดต่อแข่งกับ bunny
อะไร ตัดต่อ create อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ครับคือมันจะสมมุติว่า
ใส่เสียงใส่